สวัสดีครับ ผมบ่าวไทเลยเมืองอุดร มื้อนี้ก็สิพามาเบิ่งไก่ไข่สายพันธุ์แท้ในฟาร์ม ไก่ไข่ที่ผมซื้อมาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกก็ บ่ค่อยประสบความสำเร็จครับ พอดีเขาเป็นโรค ป่วย เกือบหมดเลยครับ200ตัวเหลืออยู่ บ่กี่ตัวเองครับ ก็ บ่ได้บริหารจัดการดีก็เลยป่วย ตอนนี้ก็เหลือเฉพาะไก่ไข่สายพันธุ์แท้อยู่ 3-4 สายพันธุ์ครับในฟาร์ม นี่ แหละครับไก่ไข่โรดไอแลนด์เรดครับตัวนี้ ตัวผู้ครับโรดไอแลนด์เรด มีตัวผู้อยู่2ตัวครับแล้วก็ตัวแม่อยู่ประมาณ 2-3 ตัวครับโรดไอแลนด์เรด แล้วก็ ไก่บาพี่มันล็อกครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่งไก่บาพี่มันล็อก ไก่บาตัวผู้ตัวแม่นี่ครับ หากินอยู่กอไผ่ไอ้หากินอยู่ในกอหญ้าเนี่ย ไก่บา มองยาก ไก่บา หากินปล่อยให้เขาหากินตามธรรมชาติครับ กินอยู่ในป่าในดง เลี้ยงมาปล่อยครับเลี้ยงมาปล่อยอิสระ ก็เหลืออยู่ตอนนี้ในฟาร์มก็เหลือ ไก่บา พี่มันล็อก ที่เหลือเป็นตัวผู้ตัวแม่นะครับอันนี้ไก่ดำผู้พันที่จะตัวแม่ ตัวผู้พันมี ผู้พอดีเขาตาย แล้วก็ บัก เล็กฮอนหอนจักครับหอนจัก นี่ครับขาวๆเล็กฮอนหอนจัก นอนเลียนดินอยู่ นี่ครับเล็กฮอนหอนจัก ตัวนี้ตัวแดงนี่ โรดไทยครับพันธุ์โรดไทยเป็นพันธุ์ที่พอมาจากคือมาตาเปียงแล้วมันเหลือว่าหลายตัว มันป่วย นี่เป็นพันธุ์ เล็กฮอนหอนจักก็เริ่มไข่แล้วครับเริ่มมีตัวไข่ ตัวแม่เขา ตัวแม่ตัวนี้ตัวแม่ นี่ครับบ่าตัวแม่ หากินตามธรรมชาติครับบ่า ไก่บ่า ว่าพี่มันล็อกครับยังพันไข่ครับ ว่าสิให้เป็นแม่พันธุ์ในอนาคตนะครับ แล้วก็บัก เล็กฮอนหอนจักมาหากิน อยู่นี่ตัวหนึ่งครับนี่ หากินอยู่นี่ตัวหนึ่ง หอนจัก หอนจักน้อยครับ จักน้อยแล้วก็มี บ่า นะครับบ่า หมอบเล่น ไก่บ่าพี่มันล็อกครับ ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ไข่ผสมไก่บ้านครับ ตัวนี้ แม่เป็นไก่ไข่พ่อเป็นไก่บ้านครับ มีลูกหลายคอกแล้วครับ ไก่ตัวเมียครับ ไก่ไข่เล็กฮอนหอนจักก็เริ่มไข่แล้วครับ เนี่ย เบิ่งไข่เบิ่งไข่ครับ นี่ครับหัวไข่ได้ไหมครับ นี่ครับ สีขาวๆนี่เป็นไข่เล็กฮอนหอนจักรครับนี่ สี น้ำตาลนี่เป็นไข่ไก่ไฮบริดครับหน่วยก็ค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าเขาไข่ใหม่ครับนี่ครับ เป็นไก่ไข่นะครับมันเป็นไก่บ้านเนี่ยไก่ไข่สายพันธุ์อิตาลีครับ ไก่ไข่ สายพันธุ์ แท้ครับสายพันธุ์แท้เล็กงอนหอนจักรครับนี่ตัวแม่ นี่บักตัวผู้ครับนี่หอนจักรตัวผู้นี่ครับ ไก่ตัวผู้ ครับ ก็อายุ5 เดือนกว่าครับไก่ตัวนี้ ข้างหลังก็บักโรด ไอแลนด์เรดครับไอแลนด์เรด อันนี้ไฮบริดมีไฮบริดเหลืออยู่ตัวหนึ่ง เหลืออยู่ตัวหนึ่งครับ สำหรับ คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายครับมาถ่ายให้เบิ่งซื่อเบิ่งไก่ไข่ ภายในฟาร์มครับ ว่ายังจักตัว ประสบปัญหาเกี่ยวกับ ไก่ป่วยช่วงผ่านๆมาครับไก่ที่เอามาจากศูนย์พัฒนาสัตว์ปีกก็ แทบสิบ่เหลือเลยครับ ตายเกือบหมดครับ เหลือแต่พวก นี่แหละครับพวกเล็กฮอนพวกไอ้นี่แหละครับ เล็กฮอนหอนจักรพวกไอ้บาพิมันหลอกพวกไอ้ โรดไอแลนด์เรดนี่นะครับ สำหรับคลิปนี้ผม ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้เลยครับขอขอบคุณคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมครับขอบคุณครับสวัสดีครับ